วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะครับ เราจะมาดูเรื่องของ manual focus กัน เราจะใช้เวลาไหนเมื่อไหร่ ขณะที่ในยุคปัจจุบันกล้องหลาย ๆ ตัวมี auto focus ที่เทพกันมาก ๆ พัฒนาขึ้นโดยเรื่อย ๆ ทำไมเรายังต้องใช้ manual กันอยู่อ้อนิดนึง ถ้าใครอยากรู้เรื่องของเทคนิค auto focus ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้ มาดูสถานการณ์ต่าง ๆ กันว่าเราจะใช้ manual กันตอนไหนยังไงเมื่อไหร่ เช่นในช็อตที่เราต้องการทำ focus in เข้าไปนะครับผม มันจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์มากที่เราจะค่อย ๆ focus ช้า ๆ เข้าไปที่ subject object หรือคนนะครับ เพื่อสร้าง feeling หรือบรรยากาศต่าง ๆ แน่นอนว่าในการใช้ auto focus มันอาจจะควบคุมการเข้า focus หรือความเร็วเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจนะครับ แม้ว่าเขาจะมีระดับให้เลือก แต่ว่าการที่เราใช้ manual focus ในการค่อย ๆ หมุนเข้าไปใน feel ที่อารมณ์ช้า ๆ ซึ้ง ๆ และเราค่อยๆ in focus เข้าไป หรือในหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยมันก็จะ control ได้แม่นยำมากกว่านะครับในอารมณ์และความรู้สึกนั้นๆนะครับ อันต่อมาในขณะที่หลาย ๆ ครั้งต้องยอมรับกันตรง ๆ แม้ในปัจจุบันนี้ auto focus มันก็ยังไม่ได้ทำงานได้ 100%อาจจะ 90 หรืออะไรก็ตาม แปลว่าบางครั้งที่มีแสงน้อย ๆ นะครับ หรือว่าในพื้นผิวในพื้นแสงบางอย่างเนี่ย auto focus มันอาจจะมีการ shift ไป shift มาได้อยู่นะ อีกอันนึงอันนี้น่าจะชัดเจนที่สุดในเรื่องของการ shift focus จากจุดหนึ่งย้ายไป focus อีกจุดหนึ่งอย่างในตัวอย่างนะครับ หรือว่าเราต้องการอย่างเช่น focus จากมือนี้แล้วย้ายไปที่ Product นะครับ หรือว่าในซีนหนังในซีนที่เป็นบทพูดต่างๆ ที่เราจะเห็นบ่อยๆ ที่เราจะ shift focus พอคนหนึ่งพูด เราก็จะ focus ที่คนพูดข้างหน้านะครับ พออีกคนหนึ่งพูดข้างหลัง เราก็จะ shift focus ไปที่ข้างหลัง ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดเดียวอาจจะมีหลายจุดหรืออะไรก็ตามแต่การที่จะไล่ focus มันอาจจะมีบางช็อตบางซีนที่เราต้องการค่อยๆไล่ focus จากจุดหนึ่งขยับมาอีกจุดหนึ่งการทั้ง control เรื่องของความเร็วเหมือนที่ผมพูดไว้ตอนแรกนะครับ จะ shift ไปช้าไปเร็ว จะไปจุดไหนเนี่ย การ control ด้วย manual จะเป็นอะไรที่มันได้ดั่งใจมากกว่าจริง ๆ ในการใช้ manual focus บางทีมันง่ายมากอย่างในช็อตตัวอย่างเนี่ยเราล็อก focus เอาไว้ที่เครื่องทำกาแฟ แล้วจะมีคนเดินเข้ามาแน่นอนว่าถ้าเราปล่อย auto focus เนี่ยมีโอกาสอย่างมากที่ focus จะหลุดไปที่ผ้าม่านข้างหลังบ้าง หรือว่าจะไป tracking ตามคนที่เดินเข้ามาบ้าง ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าซีนช็อตนั้นๆน่ะเราจะ focus ที่จุดไหน แล้วเราไม่ได้ต้องการที่มันจะ shift หรือมีข้อผิดพลาดขึ้นเราใช้ manual focus ในการล็อกจุด focus เอาไว้เลยง่ายกว่านะครับปัจจุบันมันจะมีอย่างเช่นเราหยิบสินค้าขึ้นมาอยู่ข้างหน้ากล้องก็จะมี auto focus ที่เขาเรียกว่าอะไร shift มาข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วถูกไหมฮะหรือแม้แต่ในงานสัมภาษณ์มันอาจจะมีมือมีไม้มีอะไรมีคนต่างๆ มีข้างหลังต่างๆนะครับดังนั้นในการที่จะวางระยะ focus ให้แม่นยำเอาไว้ก่อนและการปรับขึ้นมาบางทีมันก็ทำให้ลดความผิดพลาดในส่วนที่ตรงนั้นได้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันที่ช่วยนะครับ อย่างหลาย ๆ กล้องก็จะเรื่องของ peaking นะครับ เรามาดูการ setting เบื้องต้นที่ในหลาย ๆ กล้องก็จะมีก็คือการเซตค่า peaking เอาไว้ เพื่ออย่างน้อยเวลาคุณ focus หรือว่า focus มันเข้าที่จุดตรงไหนมันจะมีไอ้ขอบแดงๆซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงสีขาวอะไรก็ได้ เพื่อให้เราดูแล้วรู้ว่าโอเค focus มันเข้าที่จุดนี้นะ แล้วถ้าเรา shift ขึ้นมาที่จุดนี้เนี่ยมันจะต้องหมุนมาเพื่อให้มันระยะ focus อะไรอย่างนี้สำหรับกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless ทั่วไปเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้ที่เอาไว้ช่วยในการใช้งานกับ manual focus ขอบคุณสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับที่สนับสนุนคลิปเรามานะเช่นเดียวกันตอนนี้เรามีปล่อยคอร์สออนไลน์นะครับทั้งถ่ายทำและตัดต่อใหม่ล่าสุดที่เพิ่งลงไปนะครับใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับงานตัดต่อตั้งแต่ต้นเริ่ม0ถึง100เข้าไปเลือกดูกันได้เลยครับ